โลกกำลังเปลี่ยนไป ในอีก 20-30 ปีข้างหน้ามหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกจะพลิกโฉมจากกลุ่มประเทศ G7 ไปสู่อีกกลุ่มประเทศที่ชื่อว่า E7 การเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้จะส่งผลอย่างไรต่อเศรษฐกิจของทั้งโลก นักธุรกิจหรือคนทั่วไปจะมีโอกาสอะไรที่ซ่อนอยู่บ้าง ติดตามได้ใน Wealth Story ค่ะ
Everyone experiences milestones differently. That's why you need a dedicated client advisor who considers how much risk is right for you. With access to privileged banking centers across the region, the best advice is built around what matters to you.
ก่อนอื่นนะคะฟันขออนุญาตพาทุกคนนะคะไปทำความรู้จักกับกลุ่มประเทศทั้ง G7 แล้วก็ E7 กันก่อนนะคะว่าประกอบไปด้วยประเทศอะไรบ้างค่ะ เริ่มจากกลุ่ม G7 ก่อนนะคะ G7 ที่หลายคนเนี่ยน่าจะพอคุ้นหูอยู่แล้วก็คือกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมที่เป็นชั้นนำของโลก ซึ่งถือว่ามีบทบาทสำคัญในเวทีเศรษฐกิจโลกมาจนถึงปัจจุบัน นั่นก็คือสหรัฐอเมริกา แคนาดา สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี และญี่ปุ่นค่ะ ส่วน E7 เองนะคะถือว่าเป็นกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ประกอบไปด้วยจีน อินเดีย บราซิล รัสเซีย อินโดนีเซีย เม็กซิโกและตุรกีค่ะ เรามาเริ่มจาก G7 กันนะคะ การกำเนิดขึ้นของกลุ่ม G7 นะคะ ต้องย้อนกลับไปจนถึงปี 1975 เลยค่ะ แต่ในเวลานั้นยังมีเพียง 6 ประเทศนะคะ ก่อนที่จะมีแคนาดาเข้ามาร่วมวงด้วยและกลายเป็น G7 จนถึงปัจจุบัน G7 ค่ะ ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นเวทีสำหรับประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำในการหารือแล้วก็ประสานนโยบายด้านเศรษฐกิจ ในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจโลกนั้นกำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ค่ะอย่างเช่นวิกฤตน้ำมันในช่วงทศวรรษ 1970 และความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศค่ะ ในอดีตนะคะขนาดเศรษฐกิจหรือว่า GDP ของกลุ่ม G7 เนี่ยรวมกันเนี่ยเคยมีสัดส่วนสูงถึงกว่า 40% ของ GDP โลกทีเดียว แต่ว่าการเติบโตของกลุ่มประเทศเกิดใหม่หลายๆประเทศก็ทำให้สัดส่วนของ GDP กลุ่ม G7 นี้ค่อยๆลดลงมานะคะ เหลือเพียง 26% ในปี 2023 ที่ผ่านมาการศึกษาของ PwC นะคะคาดการณ์ว่าระหว่างปี 2016 ถึงปี 2050 ค่ะ GDP โลกนั้นจะโตเฉลี่ยประมาณสัก 2.6% ต่อปี และทำให้ในช่วงประมาณปี 2042 หรือว่าไม่ถึง 20 ปีนับจากนี้ไป GDP โลกจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าเมื่อเทียบกับปี 2016 ค่ะแต่การเติบโตของ GDP ในกลุ่ม G7 กับ E7 นั้นจะแตกต่างกันนะคะ เพราะว่าทาง PwC คาดการณ์ค่ะว่ากลุ่ม G7 หรือว่าประเทศกลุ่มอุตสาหกรรมดั้งเดิมเนี่ยจะเติบโตเฉลี่ยแค่ 1.6% แต่ว่ากลุ่ม E7 นะคะจะโตได้เฉลี่ยสูงถึง 35% ค่ะส่งผลให้สัดส่วน GDP ของกลุ่ม E7 นี้นะคะจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 35% กลายไปเป็น 50% ของ GDP โลก สวนทางกับมหาอำนาจดั้งเดิมอย่างกลุ่ม G7 นะคะที่สัดส่วนของ GDP จะลดลงเหลือเพียงแค่ 20% เท่านั้น นั่นแปลว่าในอนาคตกลุ่ม G7 จะมีขนาดเศรษฐกิจที่เล็กกว่ากลุ่ม E7 ถึง 1 เท่าตัวค่ะ แล้วอะไรทำให้กลุ่ม E7 เติบโตขึ้นได้รวดเร็วขนาดนี้ คำตอบก็คือมาจาก 3 ปัจจัยหลักนะคะ อย่างแรกก็คือจำนวนประชากรค่ะ กลุ่ม E7 เนี่ยมีจำนวนประชากรมากกว่ากลุ่ม G7 ถึง 3 เท่าด้วยกัน และนั่นก็หมายถึงกำลังซื้อมหาศาลและแรงงานจำนวนมาก ปัจจัยที่ 2 ค่ะก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ กลุ่ม E7 เนี่ยกำลังพัฒนาเทคโนโลยีอย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะด้านของดิจิทัลแล้วก็พลังงานสะอาดค่ะและปัจจัยที่ 3 ก็คือการปฏิรูปเศรษฐกิจ หลายประเทศในกลุ่ม E7 นี้นะคะกำลังปฏิรูปเศรษฐกิจครั้งใหญ่เพื่อเปิดตลาดแล้วก็ดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ หากมองย่อยไปยังแต่ละประเทศในกลุ่ม E7 นะคะก็จะมีจุดเด่นที่เห็นได้ชัดทีเดียวค่ะ เริ่มต้นที่จีนก่อนค่ะ จีนถือว่าเป็นผู้นำด้านการผลิตและการส่งออกสินค้าของโลก มีบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกชั้นนำที่พูดไปทุกคนรู้จักกันดี ไม่ว่าจะเป็นอาลีบาบา เทนเซ็น หัวเว่ย รวมถึงเป็นผู้นำด้านพลังงานทดแทนด้วย ส่วนอินเดียนะคะก็เป็นศูนย์กลางด้าน IT แล้วก็ Outsourcing ค่ะ มีบริษัทชั้นนำด้านยาและเทคโนโลยีชีวภาพ รวมถึงมีอุตสาหกรรมอวกาศที่กำลังเติบโตด้วยบราซิลนะคะถือเป็นผู้ผลิตสินค้าเกษตรรายใหญ่ของโลกค่ะ มีแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติสำรองขนาดใหญ่ และมีบริษัทชั้นนำด้านพลังงานและปิโตรเคมี รัสเซียเองก็ถือว่าเป็นผู้ผลิตและส่งออกพลังงานรายใหญ่ของโลกเช่นกันนะคะ มีศักยภาพด้านเทคโนโลยีอวกาศและการทหาร มีบริษัทชั้นนำด้านเทคโนโลยีสารสนเทศด้วย อินโดนีเซียค่ะ ถือว่าเป็นผู้ผลิตน้ำมันปาล์มรายใหญ่ของโลกนะคะ มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยว และยังมีบริษัทชั้นนำด้านเทคโนโลยีการเงินหรือว่าฟินเทคด้วยค่ะ เม็กซิโกนะคะถือว่าเป็นผู้ผลิตและส่งออกรถยนต์รายใหญ่ของโลกค่ะ มีอุตสาหกรรมการบินและอวกาศที่กำลังเติบโต และมีบริษัทชั้นนำด้านโทรคมนาคมขณะที่ตุรกีนะคะก็เป็นศูนย์กลางการค้าและการขนส่งที่สำคัญค่ะ มีอุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มที่แข็งแกร่ง มีบริษัทชั้นนำด้านการก่อสร้างและพลังงานอีกด้วย และคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าในความเป็นจริงแล้วจีนเนี่ยเขาแซงหน้าสหรัฐอเมริกาขึ้นแท่นเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราวัดจากสิ่งที่เรียกว่า purchasing power parity หรือว่า PPP ค่ะ ซึ่งเป็นความเสมอภาคของอำนาจซื้อ ขณะที่อินเดียนะคะได้ขยับขึ้นมาเป็นเบอร์ 3 ของโลก แล้วก็น่าจะแซงสหรัฐขึ้นเป็นเบอร์ 2 ของโลกได้ในปี 2040 ค่ะ พร้อมกับการพุ่งขึ้นมาเป็นเบอร์ 4 ของโลกของอินโดนีเซียในปี 2050 ส่วนมหาอำนาจทางเศรษฐกิจเดิมอย่างสหราชอาณาจักรเองนะคะก็จะหล่นลงไปเป็นเบอร์ 10 ฝรั่งเศสนั้นก็จะไม่ติด 1 ใน 10 อีกต่อไป ส่วนอิตาลีค่ะก็จะไม่อยู่ในท็อป 20 และภาพรวมของ 27 ประเทศในกลุ่มสหภาพยุโรปก็จะคิดเป็นสัดส่วนแค่ไม่ถึง 10% ของเศรษฐกิจโลก ในอดีตที่ผ่านมานะคะประเทศเกิดใหม่ที่ถูกเรียกว่า emerging markets นั้นเขาจะมีจุดเด่นเรื่องของการเป็นแหล่งผลิตต้นทุนต่ำนะคะแต่ในช่วงที่ตลาดเกิดใหม่เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะคะและขยายตัวอย่างเต็มที่ความน่าสนใจในฐานะฐานการผลิตนั้นก็ลดลงแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นตลาดผู้บริโภคแทนรวมถึงเป็นตลาดระหว่างธุรกิจกับธุรกิจหรือว่า B2B Business ที่น่าสนใจมากขึ้นค่ะจึงไม่น่าแปลกใจนะคะที่เราจะเห็นบริษัทยักษ์ใหญ่ทั่วโลกพยายามขยายฐานลูกค้าไปยังตลาดเกิดใหม่ในหลายประเทศทีเดียว แต่บริษัทต่างชาติค่ะก็จำเป็นต้องมีกลยุทธ์ที่มีความยืดหยุ่นเพียงพอนะคะที่จะปรับให้เข้ากับความต้องการของลูกค้าในท้องถิ่นและพลวัตของตลาดท้องถิ่นที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วสำหรับธุรกิจในประเทศหรือว่าในภูมิภาคที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยแม้ว่าอาจจะมีทรัพยากรด้านทุนแล้วก็ประสบการณ์ที่น้อยกว่านะคะแต่ว่าด้วยความเข้าใจในความต้องการของลูกค้าท้องถิ่นที่มากกว่าก็เลยอาจจะกลายเป็นข้อได้เปรียบค่ะที่ทำให้ธุรกิจใหม่ๆสามารถสอดแทรกขึ้นมาในการแข่งขันในเวทีที่ดุเดือดแบบนี้ได้ อย่างไรก็ตามค่ะความท้าทายสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะคะของการเติบโตในกลุ่มประเทศ E7 ที่กำลังเนื้อหอมอย่างมากก็คือการกำหนดนโยบายของแต่ละประเทศนั่นเองการศึกษาของ PwC นะคะระบุไว้ชัดเจนทีเดียวค่ะว่าแนวทางการกำหนดนโยบายที่ควรพิจารณาให้ดีนั้นมีหลายประเด็นข้อแรกค่ะคือควรหลีกเลี่ยงการกีดกันทางการค้านะคะเพราะว่าประวัติศาสตร์ก็แสดงให้เห็นแล้วนะคะว่าผลเสียต่อการเติบโตของเศรษฐกิจโลกนั้นมีมากกว่าผลดีในระยะยาวส่วนประเด็นที่2นะคะก็คือการพยายามกระจายผลประโยชน์จากโลกาภิวัตน์ให้ทั่วถึงในสังคมและลดความเหลื่อมล้ำรวมถึงสร้างโอกาสให้กับทุกคนค่ะประเด็นที่3ก็คือการพัฒนาเทคโนโลยีสีเขียวเพื่อให้มั่นใจนะคะว่าการเติบโตของโลกในระยะยาวมีความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมด้วยโดยเฉพาะการมุ่งสู่การพัฒนาที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและลดผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะการเปลี่ยนแปลงอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาค่ะและช่วง 2-3 ทศวรรษที่ผ่านมาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะว่าเป็นเช่นนั้นตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือจีนนะคะที่ก้าวขึ้นมาท้าทายสหรัฐในมิติของประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดเบอร์ 2 ของโลกหรือการที่หลายประเทศนั้นเร่งปฏิรูปเศรษฐกิจของตนเองจนกลายมามีบทบาทมากขึ้นในเวทีเศรษฐกิจโลกหรือว่าเวทีในเศรษฐกิจภูมิภาคแม้แต่ประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างอินโดนีเซียและเวียดนามก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาเช่นกันค่ะแต่ระหว่างทางของการแข่งขันนะคะเพื่อที่จะสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจความเสี่ยงหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือความผันผวนที่อาจจะเพิ่มมากขึ้นนอกจากนี้ยังมีการต่อสู้กันของกลุ่มอำนาจเศรษฐกิจเก่าแล้วก็กลุ่มที่กำลังเติบโตค่ะและนั่นก็จะนำมาสู่สงครามการค้าแบบที่เราเห็นกันโดยเฉพาะจากฝั่งสหรัฐและจีนในปัจจุบันสิ่งที่สำคัญนะคะสำหรับภาคธุรกิจแล้วก็การลงทุนนับจากนี้ก็คือการอดทนต่อความผันผวนในระยะสั้นของแต่ละประเทศหรือว่าแต่ละตลาดรวมถึงต้องโฟกัสเทรนด์ในระยะยาวค่ะคงต้องจับตานะคะว่าการเปลี่ยนขั้วอำนาจทางเศรษฐกิจโลกจากซีกโลกตะวันตกอย่างกลุ่ม G7 มาสู่ซีกโลกตะวันออกอย่างกลุ่ม E7 นั้นจะสร้างแรงกระเพื่อมให้กับเศรษฐกิจโลกมากน้อยแค่ไหนและที่สำคัญประเทศไทยจะอยู่ตรงไหนท่ามกลางการเปลี่ยนขั้วอำนาจที่เกิดขึ้นในเวทีเศรษฐกิจโลก
Everyone experiences milestones differently. That's why you need a dedicated client advisor who considers how much risk is right for you. With access to privileged banking centers across the region, the best advice is built around what matters to you.